สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ คนอีสานบ้านเฮา อันนี้มาเบิ่งการลาบนะครับ อันนี้เฮาก็คั้นแล้วนะครับ บ่ได้มาอัปเดตตอนที่คั้นให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อันนี้เฮาคั้นน้ำคาวมันออกนะครับ เอาออกมาใส่นี่ อันนี้เฮาก็สิไปใส่ต้มนะครับ นี่ครับ เฮาไว้ใส่ต้มนะครับ อันนี้คือตัวปลาที่เฮาฟักนะครับ แล้วก็อันนี้คือน้ำคาวของมันนะครับ บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ที่เฮาสิไปใส่ต้มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งหมกปลานะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนั่นนะครับ นะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหมกปลาว่าสิเป็นจั่งใด น้ำแห้งไป เป็นตาสุกไปนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันก้อยปลาอีกทีหนึ่ง ไปพี่น้องไป มาเบิ่งกันนะครับ มาซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งดู เค็มว่าซั่นพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นต้องหมกใส่เตาจั่งซี้ มันจั่งสิหอมว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ พี่น้อง โอ้ ตายจาก เนี่ยต้องหมกใส่จั่งซี้จั่งสิแซ่บว่าซั่นเด้ เพิ่นว่านะครับ เอา บ่พอใส่อายิโนะโมะโตะ พอดีวัตถุดิบธรรมชาติเติมพี่น้องนะครับ ใกล้สิสำเร็จแล้วครับ นี่ เราจะมาเบิ่งกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมสิบอกนะครับ สูตรนะครับ สูตรของยายลาวคั้น ลาวสิใส่มะนาวนะครับ ใส่บักนาวคั้นนะครับ คั้นให้เนื้อปลามันขาวจั่งซี้แหละครับ นะครับ ให้น้ำคาวมันออกนะครับ ให้เนื้อปลามันขาว มันจั่งสิบ่มีกลิ่นคาวนะครับ เราต้องคั้นดีๆ คั้นให้มันขาว ให้น้ำคาวมันออกนะครับ เวลาเราไปลาบไปหยัง มันจั่งสิบ่มีกลิ่นคาวนะครับ นี่นะครับ การเป็นอีสานบ้านเฮาสิเป็นจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งการลาบต่อนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สิแกงนะครับ เฮาติดตามไปนำกันนะครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันนะครับ อันนี้คุณยายสิแกงใส่บักบวบนะครับ แล้วก็ดอกแคนะครับ แกงปลาใส่บักบวบกับดอกแคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ พี่น้องครับ โควิดไปไสบ่ได้นะครับ ช่วงนี้พี่น้องสัญจรไปมาก็ให้ใส่แมสนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ทีมงานคนอีสานบ้านเฮาบ้านเดียวกันทีวีเป็นห่วงนะครับ เราจะมาเบิ่งกันตอนที่ลาบแล้วก็ต้ม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อันนี้คือต้มปลานะครับ เราก็ใส่น้ำ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ เฮาก็เตรียมพร้อมที่สิลวกนะครับ ลวกสุกนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ผักนะครับ นี่ครับ
บักบวบกับอันดอกแคใส่พร้อมกันมันสิสุกบ่ ต้องเอาบักบวบใส่ก่อน
ลองบักบวบใส่ก่อน
บักแคมันยุบไว้
ดอกแคจั่งมาใส่ทีหลังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ หม้อเดือดแล้วนะครับ เอาบักบวบลงนะครับ นี่ครับ ยายเราลองต้มใส่เตาอันนี้นะครับ มันจั่งสิแซ่บ ว่าซั่นเนาะว่านะครับ บวบลงนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ แล้วเราจั่งเอาปลาลง เอาปลาลงพร้อมกันเลย ว่าซั่น นี่ครับปลานะครับ เอาลงพร้อมกันเลยนะครับ หม้อเดือดได้ที่แล้วครับ เอาปลาลงบาดนี้พี่น้อง จึ๊บ เฮ้ย สุดยอด อันนี้ก็เอิ้นปลากระดีนะครับ หรือว่าปลาหมอ ปลาเข็งนั่นนะครับ ภาษาไทยจะเอิ้นปลาหมอนะครับ อีสานจะเอิ้นปลาเข็งนะครับ นี่ครับ ปลาลงเรียบร้อย บัดนี้เราก็เอาน้ำมาคั่นปลานะครับ น้ำคาวมันนะครับ เราเอามาต้มใส่นำกันนะครับ มันจะได้รสชาติอีก รสชาติเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวบักนาวที่เราคั่นปลานะครับ เราปิดฝาหม้อนะครับ อันนี้ก็คุณยายก็ปรุงนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ ใส่ชูรสนะครับ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่ปลาแดกนะครับ ปลาแดกนี่ปลาแดกที่เฮ็ดเองเนี่ยครับพี่น้อง ต้มเองเฮ็ดเองนะครับ นี่เราจะมาเบิ่งนะครับ ใส่ปลาแดกเรียบร้อยนะครับ เหลือใส่ชูรสนะครับ นี่ครับเรียบร้อย โอ้ หอมแซ่บ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับ นะครับ เราจะมาเบิ่งกันอีกนะครับ ว่าสิเป็นรสชาติจั่งใดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือจั่งว่าสิเอาน้ำต้มตัวนี้ครับ ไปลวก
ลวกจะว่าคือคั่วออก
ไปลวกนะครับ ต่อไปคุณยายเพิ่นก็สิลวกนะครับ ลวกเนื้อปลาที่เฮาฟักที่สิเฮ็ดลาบนะครับ เบิ่งตะแกรงลวกเพิ่นนะครับพี่น้อง ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ยังมีให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ ตะแกรงนะครับ ลวกให้มันสุกนะครับ ให้มันฆ่าเชื้อฆ่าหยังนะครับ ลวกมันสุกดีๆ นะครับ เรียบร้อยนะครับ คือสิสุกแล้วว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ แล้วเรา นี่ครับ ดูออกมาจะเป็นหน้าตาจั่งซี้นะครับ คุณยายกำลังสิชิมนะครับ
นี่บ่ได้ใส่
อ้าว ลืมใส่ผักว่าซั่น
สักหน่อยเลย
โอ้ย ลืมใส่ผักนะครับ สิปรุงแล้วพี่น้อง ลืมใส่ผักว่าซั่นว่า มาเบิ่งมันซิมนะครับ
พอดีแซ่บเลย
พอดีแซ่บเว้ยเพิ่นว่า นะครับ
พอดี
พอดี พอดีก็พอดีนะครับ ปิดฝานะครับ ใส่น้ำคาว น้ำคาวมันจะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ น้ำบักนาวที่เราคั้นนะครับ นี่เห็นบ่ครับ สีสันก็
ก็สิอร่อยซะตัวบัดนี้
นั่น จะมาเบิ่งกันต่อนะครับ ตอนลาบนะครับ นี่ครับ หน้าตาตอนที่ปรุงแล้วนะครับ สิเป็นจั่งซี้นะครับ รสแซ่บบ่ซั่นนี่คุณยายว่านะครับ จักสิแซ่บบ่แซ่บจั่งใด เราจะมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาเบิ่งการวิธีปรุงลาบนะครับ เดี๋ยวผมสิปรุงลาบให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ ตอนแรกใส่น้ำปลานะครับ นิดนึงนะครับ น้ำปลาเราใส่ไปแล้วนะครับ เรามาใส่พริกป่น ชูรส ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาใส่พริกป่นนะครับ นี่ครับ บ่ใส่หลายนะครับ เดี๋ยวคุณยายสิเผ็ดนะครับ ต่อไปเราใส่ผงชูรสนะครับ แล้วทีนี้เรามาใส่ข้าวคั่วนะครับ นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับ คนเรียบร้อย ต่อไปเราสิใส่หอมนะครับ นี่ อันนี้คือผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ เราจะมาเบิ่งกันนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาคนให้เข้ากันนะครับ จะมาเบิ่งตอนคนนะครับ เรียบร้อยนะครับ บ่ต้องซิมครับ แซ่บแล้วนะครับ หน้าตาที่ออกมาเป็นจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็คือก้อยปลานะครับ หรือว่าลาบปลานะครับ ที่เป็นจั่งซี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดมาหานะครับ ไปให้ยายนะครับ นี่ครับ หน้าตาสิออกมาจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็คือลาบ นี่ก็คือก้อยปลานะครับ ก้อยสุกนะครับ พี่น้อง แล้วก็เฮาเอิ้นว่าลาบนั่นนะครับ พี่น้อง ลาบสุก อันนี้ก็คือต้มนะครับ ต้มปลาที่เฮาคั่วเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับ ทั้งลาบ ทั้งต้ม ทั้งหมกนะครับ หมกยายสิไว้ไปวัดนะครับ อันนี้ก็คือลาบแล้วก็ต้มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้นำด้วยนะครับ พี่น้อง กดกระดิ่งทั้งหมดนะครับ เพื่อรอชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับทุกวันนี้โควิดนะครับ พี่น้องสัญจรไปมาให้ใส่แมสนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นห่วงจากทีมงานคนอีสานบ้านเฮาบ้านเดียวกันtvนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทำคลิปต่อไปนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากให้ทีมงานทำอะไรนะครับ ทำยังไง ทำสูตรถูกสูตรไม่ถูกนะครับ คอมเมนต์มานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ